สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆครับไปชมภาพบรรยากาศ เกี่ยวกับชุมชนตลาดริมน้ำจันทบูรนะครับหรือว่าจันทบุรีนะครับ พอดีว่า ผมได้ภาพเก่าๆมา2ภาพนะครับก็คือภาพนี้ แล้วก็ภาพนี้ครับ เป็นภาพเก่าๆนะครับมีอายุประมาณสัก 80-100 ปีนะครับ เป็น ภาพชุมชนตลาดริมน้ำนะครับ ซึ่ง สมัยก่อนนะครับการที่จะไปซื้อของที่ตลาด ก็ต้องอาศัยการเดินทางเรือเป็นหลักแล้วก็มาขึ้นท่าน้ำณจุดนี้ครับ สมัยก่อนนะครับ ผมคิดว่าตลาดชุมชนริมน้ำแห่งนี้นะครับคงจะคลาคร่งไปด้วย พ่อค้าและก็แม่ค้าตลอดถึงผู้ที่จะมาจับจ่ายสินค้าหรือว่าแลกเปลี่ยนนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆครับสังเกต2ภาพนี้นะครับ ภาพนี้ก็คือภาพในอดีต นะแล้วก็นี่ก็คือภาพ ปัจจุบัน ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า มีข้อแตกต่างก็คือ อาคารและก็บ้านเรือน นะครับ ส่วน2ภาพนี้นะครับเกี่ยวกับสะพานข้ามแม่น้ำจันทบูรครับ แล้วก็สิ่งที่จะให้เพื่อนๆพี่ครับพึงสังเกตก็คือจะเห็น พระเจดีย์และก็อุโบสถวัดโบสถ์เมืองนะครับตั้งเด่นตระหง่านติดกับริมแม่น้ำนะครับ ผมเลยถือโอกาสมาชมอาคารบ้านเรือนว่ามีอะไรที่แตกต่างไปบ้างในยุคสมัยก่อนกับ ยุคสมัยปัจจุบันครับ ครับก็จะเห็นได้ว่าอาคารบ้านเรือนนั้นเก่าแล้วก็ทรุดโทรมมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ผมมาพึงสังเกตนะครับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของ ชุมชนนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ ลูกกงนะครับ หรือว่าลวดลายช่องลมนะครับ ซึ่งผมได้เห็นลวดลายอย่างเนี้ยนะครับที่วัดท่าหลวงบน ซึ่งก็ มีลักษณะ ประณีตและก็คล้ายๆกันนะครับ เกี่ยวกับลวดลายกระหนก หรือว่าลวดลายกับเถาไม้เลื้อยนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกันกับท่าหลวงบนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นช่างคนเดียวกัน เพราะเนื่องจากว่าในสมัยนั้น อาจจะ การคมนาคมนะครับ ซึ่งใช้เรือเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะครับ คือลวดลายสวยนะครับ แล้วก็ฉลุได้อย่างสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือ ท่าเรือนะครับ ซึ่งท่าเรือนั้นนะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่จะเป็นจุดนี้จุดเดียวครับ น่าจะเป็นจุดอื่นๆด้วย หรืออาจจะเป็นจุดที่ขึ้นตรงหน้าวัดเลยทีเดียว นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศ ครับริมแม่น้ำจันทบุรีนะครับ นั่นคือสะพานอันเก่าแก่ ครับและนี่ก็คือวิถีชีวิตนะครับของชุมชน ครับตลาด ริมน้ำนะครับ จันทบูรณ์นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆครับ ลองมาดูมาชมกันนะครับ ก็มีอาหารและร้านค้าอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับณริมน้ำแห่งนี้ครับ ตอนนี้ผมก็มารับประทานก๋วยเตี๋ยว นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ตลาดริมน้ำ
เอาอะไรไหมคะเหลือ
ไม่เคยกินไอติม
แดงส้มสไปซ์เขียวองุ่นฟ้า
เอาส้มอันหนึ่ง
ส้มหนึ่ง
แล้วก็เขียวอันหนึ่งอันเท่าไหร่
อันละ5 บาท
อันละอ๋อเอา20 บาทเนี่ย ทุกสีเลยก็ได้ ไอติมหลอด แบบโบราณ แล้วก็ต้องเขย่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะใส่เกลือกับน้ำแข็ง เขย่า จะได้แข็ง
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศ อาคารร้านค้านะครับที่ติดกับแม่น้ำจันทบุรีหรือว่าจันทบูรนะครับ ก็เป็น อาคารเก่าเกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ซ่อมแซม เป็นบางส่วนนะครับแต่ส่วนมากก็ รื้อทิ้งแล้วก็สร้างอาคารใหม่นะครับ แต่ก็ยังมีอาคารเก่าๆให้เราได้ดูได้ชมอยู่นะครับ นี่ก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับชามละ9 บาท ก็ลองมารับประทานดูนะครับ นี่คือสะพานเก่าแก่ ที่สุดนะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำจันทบุรี ฝากฝั่งเป็นวัดจันทนารามนะครับ อันนี้ก็คือบันได ขึ้นไปยังวัดโบสถ์เมืองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสมัยก่อนก็คงจะมาขึ้นท่ากันตรงนี้แหละครับ จะมาจับจ่ายสินค้าอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมาขึ้น ท่าเรือกันตรงนี้นะครับหรือว่าท่านใดที่จะขึ้นมากราบสักการะพระเจดีย์แล้วก็ พระในโบสถ์ก็คงจะขึ้นมาณจุดนี้แหละครับ คือภาพบรรยากาศมองลงไปทางด้านล่าง นี่คือ พระเจดีย์นะครับด้านขวามือนี้ก็จะเป็น อุโบสถที่เราได้มองเห็นมาแต่ไกลนะครับ ก็จะเห็นตั้งเด่นตระหง่านนะครับอยู่ริมแม่น้ำจันทบุรี ครับต่อไปผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ครับไปชมภาพบรรยากาศ เกี่ยวกับงาน เกษตรแฟร์นะครับซึ่งติดใกล้ๆกันกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ครับไปชมภาพบรรยากาศกัน ครับที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ก็คือเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับเกี่ยวกับ โต๊ะหมู่นะครับก็มี ในหลายรูปแบบนะครับโต๊ะหมู่ สวยงามมากๆครับ นะฮะ ไม้สวยเนื้อสวยครับ มีทั้ง ตู้โต๊ะเตียงก็มีนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น ชุดนอนนะครับ ก็คือฟูก หรือว่าที่นอนนั่นเองนะครับ ด้านขวานี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้เช่นเดียวกันครับเป็นโต๊ะจะส่วนมาก นะครับแล้วก็มีตู้โชว์ ครับตู้เซฟ ด้านนี้ก็จะเป็น โต๊ะนะครับสวยงามมากครับ มีทั้งเก้าอี้นั่งเล่น <laughs> มีม้าด้วยครับมีม้าด้วย ม้าสำหรับเด็ก นั่งเล่นนะครับ สวยๆโอ้โหสวยๆงั้นเลยเนาะ ลายสวยดีด้วย
ครับ
อันนี้
นี่มันไม่สักครับอันนี้
เนี่ย
ครับไม่นานหรอกครับไม่นานเลยตัวนี้ประมาณ
โอ้ อันนี้ราคา
นี่32,000
ฮะ
32,000
อ๋อ
แต่ได้ตัวนี้ทั้ง8ตัวนะ
32,000ครับนี่ สวยสวย ลายสวยดี โอ้ชิงช้าก็สวย พระมงคลสิทธาจารย์ ข้างในก็จะเป็น พระเครื่อง ค่อนข้างจะสวยครับ สวยมากๆ แล้วก็ลวดลายของมังกรก็สวย
เป็นตันเนาะ รองรับน้ำหนักเป็นตัน ได้ค่ะ มานั่งเลยค่ะ เป็น10เลยเอามาเลย แล้วตัวนี้ก็ยิง ตัวนี้เลย ความแน่นหนาไม่ต้องกลัว
โหอันนี้สองคนแล้วนะครับนี่
ขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นได้ เอาแต่คนเตี้ยมานั่ง
สองสามสี่ห้า น่าจะนั่งได้10 กว่าคนนะเนาะ
ได้เพราะมัน 4 เมตร
10 กว่าคน โอ้โห
อ่า
ใหญ่มากๆเลยครับ
10คนก็ได้อยู่
โอ้โห
แต่มันยาว 4
ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ แม่เหล็กตัวนี้ไม่น่าจะทานไหวเนาะ
ตัวนี้เขาใช้ เหล็กไฟฟ้า พวก
อ่า
งานไฟฟ้าเลยมาดัดเนี่ย ต้องจ้างลงกลึงดัดนะ
อ่า
เอา ใช้ก็มานั่งตอนเย็นนี้สบาย
ราคาเท่าไหร่นี้
150,000
150,000
จ้ะ
โอ้
150,000
150,000
เอารถปิกอัพมา เผื่อมีของขนเราก็เลยเอาปิกอัพมา
โอ้โห ครับนี่คือเฟอร์นิเจอร์ ถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับคือเล่นทั้งต้นเลยครับ
หายากเลยตัวล่างหายาก
อันนี้ในส่วนของรากเอามา
ต้องงอไปงอไปงอมาเนี่ยลำต้น
ดัดแปลงทำ อันนี้เป็นเก้าอี้โยกได้
นี่ไม้สัก2ชิ้นหายากนะ
อืม
เลยค่ะ
อันนี้หนา8 นิ้วเนาะ
เนี่ยหนาเนี่ย
โอ้โห
แต่ราคามันก็จะแรงนิดนึงนะ
หนา8 นิ้วครับ
แรงนิดนึง
อันนี้ ชุดเท่าไหร่นี่
ถ้าพวกนี้จะชุดละ มัน40,000กว่าแต่คิดไปให้38,000
38,000
แต่มันคุ้มค่ะ คุ้มนี่ไม้สัก อันนี้ตัวไม้จริงๆเนื้อจริงๆไม่ย้อมสี ไม่มีการย้อมสี เนื้อมันเลย สบายตัวสูง เอามา เนี่ยตัวเนี้ย เก้าอี้ตัวเนี้ยลงมานั่งดู นั่งสบาย จะนั่ง แล้วนั่งห้อยขาจะสบาย
ถัดมาก็คือโชว์รูมรถยนต์นะครับ แล้วก็โชว์รูมเกี่ยวกับเครื่องมือการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถ นะครับหรือว่า รถบด อาหารนะครับ หรือว่า รถปั่นใบยงใบหญ้าอะไรพวกนี้ครับให้เป็นชิ้นเป็นผงเนี่ย เพื่อที่จะทำปุ๋ยอะไรต่างๆก็มีให้ ดูให้ชมให้เลือกกันนะครับ นี่ก็คือรถตัดหญ้านะครับซึ่งก็ มีหลายรูปแบบนะครับสวยๆงามๆนะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของเครื่องมือการเกษตรเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับเรื่องของกินนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งขนม ที่ผลิตขึ้นมาเองนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมเปียกขนมแห้ง นะครับ แล้วก็ประเภทน้ำ นะครับ อันนี้ก็เป็นรถตัดหญ้านะครับ รถตัดหญ้านั่งขับ นะครับ ขับเคลื่อน4 ล้อ 114,000 บาทครับ ผมก็จะเดินมาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็น ร้านค้าขายสิ่งของต่างๆนะครับเกี่ยวกับ ของกินแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องของ เสื้อผ้าแล้วก็ ของใช้เล็กๆน้อยๆนะครับ คือรถแมคโครนะครับ แล้วก็ รถกระบะ นะครับ ซึ่งทุกเกี่ยวกับเครื่องมือการเกษตรนะครับ ผลผลิตจากทางการเกษตร
ไม่ถ่ายตัวนี้ด้วย ถ่ายไอ้ตัวที่ว่ารถมันเป็นรอยอ่ะ
<chuckles> อ๋อ โอเค
ถ่ายไปแล้วพี่ก็ถ่ายไปแล้ว
เออ เป็นไงเอ่ย
ต้องหยุดก่อนนะ ต้องหยุดดูด้วยนะ
อ๋อ
รอยขีดรอยข่วน
ถ่ายแล้วต้องซื้อของเลยนะ
ลึกๆอย่างเงี้ยครับบีบ
อืมอันนี้หมายถึงว่าอ๋อน้ำยา
ใช่ครับเป็นน้ำยาลบรอย
เวลารถเป็นรอยอ่ะ
น้ำยาลบรอย
มึงละเอียดหน่อย
ก็ อย่างรอยอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แต่ว่าสีต้องยังไม่แตกยังไม่กระเทาะนะถึงจะลบได้
อืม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 
ครับผมถ้าสีแตกสีกระเทาะลบไม่ได้
อ่า เราลอง
เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูแป๊บหนึ่งก็จะเป็นน้ำยาตัวนี้
อะไร
ไอ้พวกนี้ใช้ง่ายนะเพียงแค่ว่าบีบใส่ผ้าแล้วก็ลูบๆแต่ว่าขอแค่สีต้องยังไม่แตกยังไม่กระเทาะ
อืม อืม
นี่เดี๋ยวเอาตัวท็อปเลยดีกว่า ก็เป็นน้ำยาตัวนี้นะ
เป็น
ของยี่ห้อแพรลอตนี่ตานกแก้ว
ครับผม
ครับผมนี่มีขายที่เดอะมอลล์เซ็นทรัลทุกสาขานะเป็นยอดขายอันดับหนึ่งงานมอเตอร์โชว์เนี่ย5 ปีซ้อนแล้วเนี่ยยี่ห้อเนี่ยนกแก้วจำไว้ดีๆ
อ๋อ ครับผม อ๋อ
ครับผม การวิธีการใช้งานเนี่ยบีบใส่ผ้านะ
ครับผม
ครับผม เน้นขัดเน้นถูตามรอยตามเส้นฟูมฟูมเนี่ย เน้นกดเน้นถูไปได้เลย ออกง่ายครับ
อืม
ยี่ห้อของเรา ถ้าไม่งั้นไม่เป็นยอดขายอันดับหนึ่งมอเตอร์โชว์ได้5 ปีซ้อนครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้พกติดรถไว้เข้าสวนเข้าไร่กิ่งไม้มาขูดตามข้างรถ
อ่า
ใช้ได้ ครับผม นอกจากรอยขีดรอยข่วนแล้วเนี่ยไอ้พวกยางเหนียว
อ๋อ
ยางไม้ยาง
อ๋อ อ่ายางมะตอย
มาต่อย ยางมังคุดเนี่ยครับ
อืมเออฮะเออ
ที่เวลาตกใส่สีรถแล้วเนี่ย
อันนี้หายจริง
มันจะด่าง
เออนี่หายจริงเนาะ
ครับผมหายจริงครับ
เออ
ครับผม
อ่าลดรอยยางมะตอย
ไอ้นี่น้ำเปล่านะที่ผมฉีดลงไปเนี่ย
อ่า
ครับผม ฉีดให้ดูเพื่อว่า น้ำเปล่าเนี่ย
ไม่สามารถที่จะลบได้
ใช่แน่นอนครับ
อืม
ต่อให้ใช้แชมพูดีๆยังไงก็ลบไม่ออก
อ่าโอเค
แต่ถ้าเป็นตัวนี้นี่แพรลอตตานกแก้วของเราเนี่ย
อืม
บีบใส่ผ้าลูบเบาๆออกได้เลย ง่ายๆเลยครับ ใช้ไม่ดียินดีคืนเงินครับ
โอ้สุดยอดเนาะ
ก็จะเป็นประมาณนี้
นี่ครับเห็นได้ชัดเลยว่า
ครับเห็นได้ชัดครับผมแล้วสร้างความเงาความใสบนหน้าแลกเกอร์ด้วยไม่ใช่ว่าแค่ขัดออกไปอย่างเดียว
ลบ อ่า ครับ
ก็จะเป็นน้ำยาตัวนี้เลยครับ เนี่ยครับ เป็นกล่องอย่างนี้เลย เซ็นทรัลเดอะมอลล์มีวางขายอยู่
เป็นเซ็นทรัลเดอะมอลล์เนาะ
ครับผมแต่จะขายราคาปกติคือราคาหลังป้ายนี้เลย 1,990 บาท
อ๋อครับผม
ครับผมเป็นไซส์ใหญ่ตัวนี้ในงานนี้ลดแล้วเหลืออยู่690
อืม
บาทครับ
อ่าอันนี้คือที่อยู่
ถูกครับ ประหยัดครับ นี่ครับ
ติดต่อได้ที่นี้เลยเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคครับผม
ครับผม
ครับนี่คือสระน้ำสำหรับ นั่งเรือเล่นของเด็กๆนะครับ ก็จะมีการละเล่นอะไรหลายๆอย่างครับรถไต่ถัง นะครับแล้วก็มี ดนตรีนะครับให้ชม นะครับในยามค่ำคืนนะครับ ครับนี่คืองานเกษตรแฟร์นะครับที่จัดขึ้นนะครับใกล้ๆกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ครับที่ได้ติดตามตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่ ชุมชนริมน้ำ จันทบุรีนะครับตลอดถึงงานเกษตรแฟร์ ที่เพื่อนๆพี่นะครับติดตามมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับที่รับชมและก็ติดตามและก็สิ่งที่สำคัญนะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับส่วนผมเองก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอกราบขอบพระคุณครับ